พัฒนา RQ หรือ Resilience Quotient ของเราหรือว่าความเข้มแข็งทางจิตใจได้นะคะ เราจะต้องพัฒนา 3 ทักษะดังนี้ ทักษะแรกก็คือทักษะของการควบคุมอารมณ์ การเสริมสร้างพลังใจของตัวเองให้แข็งแรงจัดการความเครียดจัดการความกดดันของเราได้ เราจะต้องมีความทนทานกับการรองรับอารมณ์ที่มันหนักหนาสาหัสแบบนั้นและผ่านมันไปได้ ทักษะที่ 2 ก็คือจะต้องเป็นคนที่มี positive mindset คือคนที่มีพลังบวกและคิดบวก คิดถึงความเป็นไปได้ ไม่ได้คิดถึงแต่ความล้มเหลว คิดถึงในอนาคต ไม่ได้คิดถึงอะไรในอดีต คิดว่าเราจะเข้มแข็งไปได้อย่างไร มีวิธีคิดที่จะเรียนรู้ความผิดพลาดหรือสิ่งที่เราล้มเหลวมาแล้วเนี่ยมันมีประโยชน์กับเรายังไง มีวิธีการตั้งคำถามกับตัวเองที่ช่วยให้เราไปต่อได้ ไม่ใช่ตั้งคำถามเพื่อให้เราล้มเหลวหรือว่ายกเลิกถูกไหมทักษะที่ 3 ของการที่จะทำให้เราเป็นคนที่มีความเข้มแข็งทางจิตใจก็คือ คุณจะต้องหัดแก้ปัญหาได้ มันจะต้องมี skill ในการทำ problem solving skill คือการรู้ว่าในแต่ละเหตุการณ์เราจะแก้ไขปัญหานั้นได้อย่างไร มีวิธีการวิเคราะห์ว่าต้นตอของปัญหามันคืออะไร เราต้องหา root cause ให้เจอ เราต้องหาว่าจริง ๆ ปัญหาตรงนั้นรากเหง้าของปัญหามันเกิดมาจากอะไร แล้วแก้ปัญหาให้ถูกจุด และเมื่อคุณแก้ปัญหาให้ถูกจุด คุณจะก้าวข้ามผ่านสิ่งนั้นไป และเมื่อคุณจัดการปัญหาได้ และเมื่อคุณมี positive mindset คุณจะมีความทนทาน แล้วก็จัดการกับอารมณ์ และมองเห็นความเครียด ความผิดหวัง ความกดดันนั้นเป็น stepping stone เมื่อคุณมีทั้ง 3 ทักษะนี้เชื่อมาก ๆ เลยว่าคุณจะมีความเข้มแข็งทางจิตใจอะไรก็ทำลายคุณไม่ได้ค่ะ